สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่จ๊ะชาว At Land Live and Learn นะคะ จะพาเพื่อนๆมาทำดินปรุงปรุงดินนะคะสำหรับไว้เพาะกล้าสลัดนะคะ ดินสูตรนี้นะคะจะเทียบเท่ากับพีทมอสได้เลยนะคะ เพราะแรกๆนะคะ แม่ก็ซื้อพีทมอสมาใช้ในการเพาะกล้าสลัดค่ะ แต่หลังๆวันนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ใช้สูตรดินตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทำด้วยพร้อมๆกันเลยนะคะ
มีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
ก็จะมีส่วนผสมนะคะ ก็คืออันที่หนึ่งเป็นดินนะคะ ดินที่เราซื้อจากตามร้านขายดินทั่วไปนะคะ ขุยคอกนะคะ แล้วก็แกลบดำนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าวค่ะ อัตราส่วนที่ใช้นะคะ ก็คือดินสองส่วน ขุยคอกหนึ่งส่วน เอ่อ ขุยมะพร้าวกับแกลบดำรวมกันอีกหนึ่งส่วนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาทุกอย่างนะคะ ต้องมาผ่านการร่อนค่ะ ที่สำคัญคือตรงนี้เลยนะคะจุดสำคัญเทคนิคคือเราจะต้องร่อน ส่วนผสมทั้งหมดเอาลงในกะละมังหรือว่าภาชนะใดๆก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ เราก็ต้องนำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มาร่อนนะคะ ตะกร้าที่ใช้ร่อนก็เป็นตะกร้าประมาณนี้นะคะ ตะกร้าละยี่สิบบาทนะคะ รูก็จะไม่ได้ถี่มากนะคะ มันจะได้ร่อน ได้พอออกมาได้ค่ะ นะคะ ร่อนไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้เป็นดินนะคะ ส่วนผสมทั้งสี่อย่างนะคะ ดิน ขุยมะพร้าว แกลบดำ แล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ ต้องเอามาร่อนทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ เศษที่เหลือจากการร่อนก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ เอาใส่ไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ที่โคนต้นไม้ได้ค่ะหรือเราจะนำไปใส่ในถังปุ๋ยหมักเศษอาหารที่เราเคยถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆดูไปแล้วก็ได้นะคะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ ค่ะ จากที่เราร่อนทุกอย่างส่วนผสมทั้งสี่อย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คลุกไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันค่ะ จะเห็นว่าทุกอย่างมันจะละเอียดนะคะ ละเอียดกว่าที่เราซื้อมาตอนแรกเลยค่ะ เหมือนกับการทำเบเกอรี่ไหมคะเพื่อนๆ มีสัดส่วน มีการร่อนแป้ง อันนี้ร่อนดินค่ะ กับร่อนขี้วัวนะคะ ค่ะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้น้ำหมักชีวภาพนะคะ เป็นอินทรีย์นะคะ เป็นน้ำหมักของที่ไร่แอดแลนด์เราเองนะคะ ซึ่งอันนี้หมักมาจากเหง้าของกล้วยนะคะ ไว้วันหลังจะทำคลิปการทำน้ำหมักตัวนี้ให้เพื่อนๆชมอีกทีนะคะ อัตราส่วนนะคะ เอ่อ น้ำสามลิตรนะคะ ต่อน้ำหมัก สองช้อนค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะค่อยๆเติมน้ำหมักลงไปในดินที่เราคลุกเคล้าเข้ากันเรียบร้อยนะคะ เพื่อให้ดินมีความชุ่มชื้นนะคะ อย่าเทพรวดทีเดียวนะคะ เราไม่เอาเปียกนะคะ ค่อยๆเทค่ะ เดี๋ยวถ้ามันชื้นไม่พอเราค่อยเติมทีหลังได้นะคะ แล้วเราก็คลุกน้ำหมักให้เข้ากับดินที่เราปรุงมาไว้ค่ะ โอเคค่ะ ค่อยๆเติมนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็เทน้ำหมักจุลินทรีย์ลงไป ค่อยๆเทนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเททีเดียวนะคะ วิธีเช็คว่าน้ำหมัก เพียงพอหรือเปล่านะคะ ชุ่มชื้นพอไหม ให้เราบีบส่วนผสมนี้นะคะ ดิน ถ้าบีบแล้วเป็นก้อนแบบนี้นะคะ ถือว่าพอเพียงพอแล้วนะคะ แล้วก็ แล้วก็แตกละเอียดกลับมานะคะ ก็ ได้แล้วนะคะ ดินไว้สำหรับเพาะกล้าสลัดค่ะ ส่วนกระบะนี้จะเป็นกระบะที่ทำสำเร็จไว้แล้วนะคะ มีการผสมดินตามอัตราส่วนเรียบร้อย แล้วก็เติมน้ำหมักไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ จากการที่เราทำดินแบบนี้นะคะ เราก็จะนำไปเพาะเมล็ดสลัดได้ แล้วก็มาใช้เพาะกับต้นกล้า สลัดได้นะคะ ใช้ได้สองขั้นตอนเลยนะคะ หนึ่งก็คือขั้นตอนที่เอาไปเพาะเมล็ดนะคะ สองก็คือขั้นตอนที่มาเพาะต้นกล้าสลัดในถาดหลุมนี่นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ดินปรุงการปรุงดินสำหรับเพาะกล้าสลัดของพวกเราชาว At Land Live and Learn นะคะ ไว้มีคลิปดีๆจะถ่ายทำเพื่อให้เพื่อนๆได้รับความรู้แล้วก็แชร์ประสบการณ์ร่วมกันอีกทีนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ